พันกว่าล้านครับ มีหุ้นอยู่สามคนเท่านั้นเอง เนี่ย beauty มานิติพลก็คนจะซื้อครับ นะเนี่ย beauty นะแล้วก็เพียบเลยยันฮีนี่มา healthy beauty ไอ้พวกครีมล้างหน้า Smooth E อะไรพวกนี้นะทำให้สวยอ่ะ ยิงสิวยิงฝ้า healthy beauty มีอะไรวะ อะไรที่เกี่ยวกับเด็กมา เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนมีลูกน้อย เพราะฉะนั้นลูกเกิดจากครรภ์มารดาเนี่ยเริ่มใช้เงินแล้วนะฮะแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงมานะตอนนี้ผู้หญิงเป็นคนที่ ที่ที่ที่เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำอะไรอ่ะแล้วผู้หญิงเป็นคนที่ใช้เงินนะฮะ ของผู้ชายนะฮะของตัวเองไม่ใช้เว้นมึงใช้ชิบหายไปป่วงเลยมึงใช้ของคนอื่นนะสิใช่ไหมอย่างบางนี้เนี่ยก็คือ beauty มาเพราะอะไรมาเพราะ concept ผู้หญิงไม่หยุดสวยครับ แต่ถ้าไม่สวยมึงหยุดเถอะ อ่าบางคนนี่พยายามนะฮะบางคนพยายามไม่สวยมึงไปวิศักดิ์วิศักดิ์บอก I can't help you นี่พอกูก็ช่วยไม่ได้ไปยันฮียันฮีบอกกูก็ช่วยไม่ได้ไปหาเจ้าวาดฆ่าตัวตายต่อหน้าแล้วเกิดใหม่เลยฮะ เนี่ย healthy beauty แล้วพวกนี้อะไรที่เกี่ยว education มาครับ คุณไปดูสิยกตัวอย่างก็ได้ไอ้ครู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 อู้อะ ถ้าครูอู้อยู่เรื่อยๆนะเป็นครูเงินเดือน สามสี่หมื่นนะอยู่แบบใกล้เกษียณนะแล้วอย่างมากก็ไปไปตรวจวิชานะมีสามีดีฮะสามีเรียนไอ้วิชาบริหารไอ้การศึกษามานะมาตั้งโรงเรียนกวดวิชานะ รู้ว่าครูอู้วรรณสอนนะ ผมเคยพูดในธนาคารแห่งหนึ่งนะ ครูอู้เนี่ยไอ้ตรงไอ้ที่ตรงนี้มันมีคนต้องนานแหละไม่มีคนซื้อครูอู้ซื้อไปสองร้อยสามสิบเจ็ดล้าน ใจสด ผมไปพูดให้ธนาคารแห่งหนึ่งบอกว่าทำไมไม่ไปปล่อยกู้จากครูอู้เขาบอกครูอู้บอกมีเงินสด มีเงินสดนะ ไม่รู้พูดจริงหรือเปล่าแต่ อี วี พี ธนาคารหนึ่งพูดน่ะเยอะมากๆแล้วทุกวันนี้เนี่ยไปไปไปเรียนครูอู้ได้บุญของเราแล้วนะที่ได้เรียนครูอู้นะ เมื่อก่อนนี่แม่ตีสี่ตีห้าไปนะฮะอันเนี้ย education มาก็ไม่ต้องกวดมันมีเยอะแยะมากนะคุณดูไอ้คุณอะไรเนี่ยที่เป็นคุณบดินทร์บ๊อบบดินทร์เนี่ยก็กวดวิชาทางออนไลน์เพราะฉะนั้นทำของอะไรที่เป็นของถูกๆก็มานะ ของที่ถูกๆอ่ะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างเงี้ยรถนิสสันมาร์ชอย่างเงี้ย ถูกนะ คุ้มค่าคุ้มราคาคันละห้าแสนมองข้างหลังเหมือนมินิเลย คล้ายๆมินิเมียกินไอมินินะแต่ละก๊อปมินิเลยซูซูกิสวิฟต์ ก๊อปเลยพวกนี้เพราะนั้นพวกนี้หาให้ได้และอะไรที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์จะมาครับ คือคุณเกิดคุณก็ลุกนะตั้งแต่เกิดตั้งแต่ลืมตามาคุณใช้อะไรบ้าง อะไรที่เกี่ยวกับ ไอ ที เนี่ยมาครับ ถ้าใครเป็นโปรแกรมเมอร์นะตัวนี้ทำให้คุณรวยนะ app entrepreneur เถ้าแก่ที่เขียนแอปครับ และรู้ไหมฮะเด็กที่มีเงินแสนกว่าบาทต่อเดือนเนี่ยนะฮะอยู่ในธุรกิจไหนรู้ไหม ที่อายุไม่ถึงยี่สิบอยู่ใน ไอ ที ทั้งนั้นเลยครับ อ่ะแค่นี้ก่อนละกัน
นี่ P แรกเลยใช่ไหมคะ
ตัวแรกครับ
จะเอา O กับ P ต่อไหมคะ
อ่าเดี๋ยวผมเฉลย O กัน ถ้าคุณเลือกธุรกิจที่มีศักยภาพปุ๊บ O มันจะมา O คือ opportunity โอกาสมันจะมา อย่างเงี้ยอย่างคุณวรวุฒิเนี่ยถ้าเกิดเนี่ย ถ้าเกิดคุณวรวุฒิไม่ทำงานที่บ้านนะผมเชื่อว่าแกไปทำที่อื่นว่ะ แกไม่อยู่กับเตี่ยหรอกเพราะเราทะเลาะกับเตี่ย
แล้วมันจะทำอย่างอื่นได้ยังไงวะ
แกไปทำอย่างไม่หมายถึงว่าถ้าเขาไม่ทำที่บ้านนะเตี่ยบอกอ่ะวรวุฒิเลือกอาชีพตัวเองเลยก็จะไม่ทำอยู่กับบ้าน
อ่า
แต่ถ้าทำนะฮะ พอคุณวรวุฒิทำปุ๊บโอกาสมันมาแล้วเฮ้ย อันดับแรกไปดูว่าทำไมทำตรงข้ามเตี่ยก่อนเลยเพราะเพราะเพราะตอนนั้นเตี่ยปีสี่สิบแย่ไง
โอ้ยก่อนหน้านั้นของผมก่อนหน้านั้นอ่าก่อนหน้านั้น
ทำไมก่อนนั้นแล้วใช่ไหมทำก่อนแย่ใช่ไหมอืม
อ่าเดี๋ยวผม
อ่ะเล่าเลยแล้วกัน
สานต่อนะแปะมือเปลี่ยนตัวกันหน่อย
เดี๋ยวขอขอเฉลย P สุดท้ายตัวสุดท้าย
ปีสุดท้ายคือ prosperity
อ่า
อ๋อ
prosperity แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองอันนี้เนี่ยเป็นสูตรของ คนที่จะเข้าบริษัท เอ็ม เอ ไอ เขาบอกว่าไงนะเขาบอกว่ามันเหมือนป๊อปป๊อปคอร์นนึกออกมาคุณเห็นป๊อปคอร์นไหมเวลาพอมันเป็นไอไอ ไอข้าวโพดแบบตอนที่ยังไม่ทำอ่ะมันก็มันมันจะเท่ากันนะแต่พอบางตัวเป็นข้าวโพดบางอันมันใหญ่บางอันมันเล็กบางอันมันหอมบางอันไม่หอมมันแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนไง
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะเชิญเชิญเล่าเลยค่ะ
โอเค ใช้สิทธิ์พาดพิงหน่อยโดนพาดพิงหลายดอก <laughs> อันดับ
ก็เรียกว่าชงมุกให้
อันดับแรกนะฮะผมอยากจะบอกว่าถามว่าเราก๊อปปี้หรือดูแบบฝรั่งไหม คล้ายๆก๊อปนะแต่จริงๆไม่ได้ก๊อป อ่า
สแกนครับ
อ่า คือคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมผมยกตัวอย่างนะ
มาเลย
เหมือนคุณรู้ว่าไปประตูน้ำเนี่ยนะฝรั่งมันไปจากพารากอนเนี่ยไปประตูน้ำมันก็นั่งรถเมล์แล้วก็ใช้ถนนสายอีกเส้นหนึ่ง แต่เผอิญคุณอยู่คลองตัน คุณไปประตูน้ำคุณนั่งรถเส้นเดียวกับมันได้ไหม ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นคุณดูมันได้เหมือนกันแต่คุณต้อง adapt และจุดนี้ต่างหากที่ผมอยากจะบอกว่า เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยมันมีปัญหาตอน adapt ไม่เป็น นะแล้วเราก็ไปดูตามเขาทำเห็นฝรั่งเห็นญี่ปุ่นมันทำตุ่ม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 แล้วก็ทำแบบมันบ้างโดยที่ไม่ได้คิดเลยนะมันทำเพราะอะไรหรือมันไปทางไหนมันอยู่ตรงตรงจุดไหนของมันอยู่เราอยู่จุดไหนของเราอยู่ นะฉะนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยโอกาสมีเยอะจริงอย่างที่อาจารย์ธัญวัฒน์ก็ว่า แต่เชื่อไหมฮะไอ้พวกเห็นโอกาสเยอะๆเนี่ยตัวเจ๊งเลย นะไอ้พวกพวกนี้มัน hyper ไงมันเห็นอะไรก็อยากทำไปหมด นะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งแหละ ที่พวก hyper เห็นโอกาสเยอะแยะไปหมด
เอากำลังแย่สิ
ไม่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 กำลังจะบอกว่ามีวิธีอ่า
โอเค โอเคโอเค
มีวิธีอย่างนี้นะฮะถ้าคุณจะจำทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณต้องรู้นะว่าตอนนี้คุณอยู่ใน stage ที่มันควรเดินต่อหรือควรถอยหลัง ตรงนี้แหละที่ที่มันยาก มันยากเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะส่วนใหญ่แล้ว เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยเราใช้ sense กันหมด เราก็ใช้ sense ไป sense มาเฮ้ยใจมันสู้อ่ะใจมันยังเห็นว่ามีโอกาสอยู่โดยที่คุณไม่ได้ใช้ตัวเลขทางการเงินหรือทางงบการเงินมาวิเคราะห์ นี่ไงครับที่ทำให้ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะ ไม่ถลำลึกไปก็ฝ่อเร็วเกินไป แทนที่คุณจะสู้จนถึงที่สุด หรือแทนที่คุณจะเลิกเร็วเพื่อจะได้ไม่เจ๊งหนัก มันไม่มีตัวตัดสินใจ นะการทำระบบข้อมูลหรือการทำระบบบัญชีอะไรต่างๆนี่ผมโยกมาตั้งนานเนี่ยผมอยากจะบอกเลยสุดท้ายนี่มันอยู่ที่บัญชีกับภาษีอยู่ดี นะเพราะพอพอคุณมีตัวเลขมีการควบคุมพวกนี้นะฮะ ที่ที่อาจารย์ธัญวัฒน์บอกว่าอย่าไปเปิดสาขาเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยนะ ผมบอกเลยเฮ้ยต้องเปิดแต่จะเปิดยังไงให้ไม่เจ๊งและคุมได้ อันนี้สิยาก นี่สิที่ที่ เอส เอ็ม อี ไทยต้องตีโจทย์ตรงนี้ให้แตก นะฮะ ถ้าคุณไม่เปิดสาขาเนี่ยแล้วคุณยังสเกลเท่าเดิมเนี่ยเท่ากับคุณอยู่กับที่ งั้นการทำธุรกิจนะคุณต้องมีแต่โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่คุณจะโตยังไงให้มันยั่งยืนตรงนี้ต่างหาก ตรงนี้มันสำคัญมากนะจะโตยั่งยืนเนี่ยต้องบอกเลยนะคุณต้องใช้คน คราวนี้พอจะใช้คนเนี่ย คุณไม่มีระบบควบคุมตรวจสอบเขาอะ คุณคนเยอะคุณก็โดนโกงแหลกเลย เห็นไหมมันตามมาด้วยระบบ Control Monitoring ซึ่ง Control Monitoring มาจากระบบข้อมูล ระบบข้อมูลทำให้ดีได้ยังไง ไอ ที อีกแล้วครับ มันโยงกันมาเป็นลูกโซ่ นะฉะนั้นเวลาคุณจะทำระบบอะไรก็แล้วแต่ในการประเมินและตัดสินใจหรือการควบคุมการดูแลพนักงานเนี่ยซึ่งคนไทยเราเนี่ยเห็นไหมครับว่าพอเราเป็น S เป็น M มันโตไม่ออกเป็น L ไม่ได้เพราะมันสร้างทีมไม่สำเร็จ คราวนี้คุณสร้างทีมโดยที่คุณไม่มีระบบควบคุมตรวจสอบเนี่ย คุณเจ๊งแน่ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะมีคนเยอะๆนะฮะนั่นก็คือมีคนโกงเยอะ นี่เป็นกฎเลยนะ เพียงแต่ว่าถ้าคนเยอะแล้วจะโกงน้อยระบบควบคุมตรวจสอบต้องดี ยิ่งเยอะมากคนเยอะมากเท่าไหร่ระบบควบคุมตรวจสอบยิ่งต้องดีมากขึ้นเท่านั้น ตรงนี้แหละฮะที่ที่มันเป็นจุดที่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าพวกเราเนี่ยไม่ศึกษาไม่ไม่ทำธุรกิจโดยที่พัฒนาความรู้ความเข้าใจด้านบริหารจัดการเนี่ย ให้ตายคุณก็โตไม่ออก ถ้าคุณไม่ไม่ได้จบ เอ็ม บี เอ อย่างผมเนี่ยผมโชคดีผมจบ เอ็ม บี เอ คุณก็ต้องรู้จักจ้างคนที่จบ เอ็ม บี เอ มาเป็นลูกน้องคุณ คุณก็ต้องรู้จักบริหารเขา นะเถ้าแก่เมืองไทยเยอะๆนะฮะ เรียนป สี่ ป หก ป เจ็ด ทั้งนั้นเลย แต่ทำไมเขามีลูกน้องด็อกเตอร์เป็นร้อย เขารู้จักบริหารคนเท่านั้นเอง นะซึ่งตรงนี้นะฮะที่ที่เราบางทีก็ต้องมานั่งศึกษาเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาเติบโตมาได้ยังไง นะแล้ว เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราบริหารคนไม่ดีบริหารคนไม่ได้เนี่ยแล้วคุณจะโตเนี่ยนั่นก็คือโอกาสที่คุณจะเจ๊งตามมาด้วยทันทีนะครับคราวนี้จะพูดต่อนะในเรื่องของของ การใช้เทคโนโลยีเนี่ยนะฮะหลายคนก็ถามผมอยู่เสมอเลยนะว่า ทำอย่าง OfficeMate ทำไหวไหม ของผมนี่ผมเขียนโปรแกรมเองทั้งหมดเลยนะในกระบวนการทำงานของบริษัท ซึ่งผมบอกเลยว่า เอส เอ็ม อี ทั่วๆไปเนี่ยโอกาสจะทำอย่างผมแล้ว รอดเนี่ย ยากมากๆนะเคสผมนี่ต้องบอกว่าหนึ่งใน หมื่นนะ นะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าผมทำได้อยู่คนเดียวแล้วคนอื่นจะทำไม่ได้ไม่ใช่ มันมีวิธีอื่นนะฮะที่คุณก็ adapt ได้ นะโดยการใช้ซอฟต์แวร์สำเร็จรูปซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีเยอะแยะคุณก็อาจจะเอามา adapt ดูก่อนแล้วคุณค่อยต่อยอดมันของคุณของคุณเองพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคุณเริ่มมั่นใจแล้วว่าระบบการทำงานคุณจะไปในทางนี้เนี่ย คุณอาจจะต้องเริ่มลงทุนจ้างโปรแกรมเมอร์มาพัฒนาระบบมาเขียนซอฟต์แวร์ภายใน แล้วทดลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆนะคือมันไม่ได้หมายความว่าการทำธุรกิจขึ้นมาสเกลใหญ่เนี่ยแล้วมันจะไอ้ prosperity หรือเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นได้ทุกคน นะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยการที่คุณทำให้ดีที่สุดเนี่ย นะอย่างผมนี่ผมบอกตัวเองเสมอนะฮะ ว่าผมทำธุรกิจเป็น entrepreneur หรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ผมพร้อมจะเจ๊งตลอดนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม วันไหนผมเจ๊งผมต้องตอบตัวเองได้ว่า ผมทำดีที่สุดแล้ว ตรงนี้เนี่ยที่คุณต้องถามตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยการที่เราทำธุรกิจอยู่ทุกวันนี้เนี่ย คุณทำดีที่สุดแล้วหรือยัง คุณได้ใช้ความรู้ความคิดความสามารถของคุณเต็มที่หรือเปล่า นะเพราะหลายคนเนี่ยเห็นโอกาส มีความฝันแต่พอไอ้ความพยายามมันไม่ตามมาฮะ ไอ้ตอนที่จะไปดิ้นรนหาความรู้ใส่ตัวการพัฒนาตัวเองขึ้นมาเนี่ย มันไม่มาด้วย พอไม่มาด้วยเนี่ยคุณสเกลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยที่ขีดความสามารถของตัวคุณยังอยู่เท่าเดิมเนี่ย ไม่มีทางฮะ เพราะจะกลายเป็นว่าลูกน้องมันฉลาดกว่าคุณไปเรื่อยๆนะพอลูกน้องฉลาดกว่าคุณนี่ขันที่คุณเสร็จแล้ว นะอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องคุมเขาได้คุณต้องไกด์เขาได้คุณต้องมีเหตุมีผลสอนเขาได้ หรือถ้าสอนเขาไม่ได้ ก็ต้องให้เขา respect จนกระทั่งเขามารายงานคุณโดยที่ไม่ต้องรอคุณสอน ซึ่งเรื่องพวกนี้ฮะเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการเองเนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเองและปรับ ตัวเองเพื่อให้องค์กรของเรามันเติบโต ถ้าเราไม่เติบโตจะเกิดอะไรขึ้น สักวันหนึ่งก็จะมีอีกคนใหญ่กว่ามาไล่เหยียบ นะฮะ เป็นอย่างนี้เสมอนะฮะ ทุกวันนี้ผมเองผมแข่งกันเนี่ยผมไม่ได้ไปแข่งกับธุรกิจคนไทย ผมกำลังแข่งกับคู่แข่งที่กำลังมาจากสิงคโปร์จากมาเลเซีย หรืออาจจะมาจากญี่ปุ่นหรืออาจจะมาจากแอฟริกาใต้เราไม่รู้หรอกพวกนี้จะเข้าประเทศไทยวันไหน แต่ถ้าเราไม่มีความพร้อม วันไหนก็เข้ามาเราก็เสร็จ ซึ่งเรื่องอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าผู้ประกอบการไทยเนี่ยต้องต้องมองล่วงหน้า แล้วคิดไว้ก่อนเลยว่าการที่จะเราแข่งขันกับคนทั้งโลกได้เนี่ย ขีดความสามารถของตัวคุณเองมีเพียงพอแล้วหรือยัง นะฮะไอ้ world class standard เนี่ยคุณรู้จักมันไหมอย่างธุรกิจขายอาหารเนี่ยคุณรู้ไหมมันควรจะมี world class มี standard ในการทำงานอะไรบ้างถึงจะสู้กับระดับโลกได้อย่างเช่นระยะเวลาในการเสิร์ฟอาหารต้องภายในกี่นาทีกี่วินาทีหลังจากลูกค้าสั่ง นะฮะหรืออาหารอร่อยของคุณเนี่ยคุณมีพัฒนาเมนูมันไหม คุณเห็นไหมฮะฟาสต์ฟู้ดเนี่ยมันมีเมนูใหม่ๆมาล่อเราทุกๆสามเดือนนะ แต่ร้านอาหารคนไทยเนี่ยอร่อยยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะทำมาแล้วสี่สิบปีไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยมีสูตรใหม่เกิดขึ้นเลย เรื่องพวกนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราสู้เขาไม่ได้ เพราะเราเปลี่ยนแปลงไม่เป็น เราเปลี่ยนแปลงช้าเกินไป หรือจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อใกล้เจ๊งแล้ว เราไม่อยากให้ภาพของ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยอยู่ในจุดอย่างนี้ ฉันต้องคิดล่วงหน้าครับนะโอเค เท่านี้ก่อนครับ
ค่ะเมื่อกี้ก็กลับมาที่เรื่องของออนไลน์ การอยู่ในโลกของออนไลน์กันนะคะ โยงมาที่ทางฝั่งของจัดซื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์เชี่ยวชาญค่ะว่าจะทำยังไงให้แบบคือเรื่องของออนการใช้อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยเข้ามาระบบอิเล็กทรอนิกส์เรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้กับระบบจัดซื้อเนี่ยหลายๆคนยังเป็นกังวลกันอยู่นะคะว่าเอ๊ะมันจะปลอดภัยเหรอมันจะสามารถทำได้เป็นระบบได้ดีเหรอมันสร้างศักยภาพได้เหรอในแง่ของอาจารย์มองว่ายังไงบ้างคะ
การใช้อินเทอร์เน็ตหรือใช้ ไอ ที หรือระบบออนไลน์ต่างๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในระบบงานจัดซื้อนี่นะครับ ต้องดูวัตถุประสงค์ของของของแต่ละบริษัทที่นำมาใช้ คือของบางอย่างเนี่ยเราเอา ไอ ที มาใช้เพื่อเอาอย่างเป็นต้นว่าของประเภทที่มูลค่าสูง มีคนขายเยอะแยะ แล้วก็สเปคก็ไม่ยุ่งยากนัก เราต้องเล่น e-auction อย่างนี้เป็นต้น แล้วของบางอย่างที่มันก็ความเสี่ยงก็ตาม แล้วก็ปิ๊บก็ตามปิ๊บ พี ไอ พี ของของอาจารย์ พี โอ พี ใช่ไหมของผม พี ไอ พี ของผมปิ๊บเขาเรียกว่า potential
ผมนึกไปถึงโรงแรมโรงแรมหนึ่งเลย ผมผมไม่นึกว่าอาจารย์ไม่ได้เข้าประจำใช่ไหมฮะ
ผมไม่มีอินผมไม่มีอิน ผมไม่มีอิน ผมไม่มีอิน
ผมรู้สึกว่า <laughs> ปิ๊บแล้วพูดแล้วคุ้นๆเหลือเกิน ดูตอนอาจารย์พูดว่าปิ๊บนี่ตาได้เชื่อมเลยนะฮะ
ปิ๊บนี่เขาหมายถึง potential impact on company profit นะครับ ของบางอย่างเนี่ยถ้าเราซื้อเข้ามาเนี่ยมันมันมันเป็นความจำเป็นที่ต้องซื้อเข้ามาใช้งานในบริษัท เพื่อสนับสนุนเพื่อ support function ต่างๆ ให้มันเช่น เช่นพวก stationery